อากาศหนาวแบบนี้นะคะดีดี้ต้องพาคุณผู้ชมไปคลายร้อนยังไม่พอสถานที่ตรงนี้เนี่ยยังช่วยรักษาโรคแล้วก็เพิ่มความผ่อนคลายนะเราไปแช่น้ำพุร้อนกันค่ะ มาแล้วค่ะอากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลให้บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติป่าตึงนะคะหรือว่าโป่งน้ำร้อนห้วยหินฝนตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายก็คึกคักไปด้วยผู้คนที่ต่างพาลูกหลานนะคะมาอาบน้ำแร่แช่ออนเซ็นเพื่อคลายความหนาวกันค่ะ ช่วงนี้ก็พบว่าน้ำแร่ที่ไหลออกมาจากน้ำพุร้อนธรรมชาติป่าตึงมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ทำให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลป่าตึงแล้วก็หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ได้กำหนดจุดแช่น้ำแร่ให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ โดยเขาได้แจ้งอุณหภูมิต่างๆนะคะตั้งแต่อุณหภูมิปกติประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสและสูงขึ้นเป็น สี่สิบห้า องศาเซลเซียสและ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียสตามลำดับค่ะ กระทั่งถึงจุดที่มีน้ำพุร้อนพุ่งขึ้นสูงถึง สิบ เมตรก็พบว่าได้มีการประดับตกแต่งพื้นที่ให้สวยงามเพื่อเป็นจุดถ่ายภาพ ส่วนบริเวณบ่อน้ำพุร้อนนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะมีอุณหภูมิสูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวนำไข่ไก่อะค่ะแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็นำไข่นกกระทาที่ใส่ในตะกร้าเป็นตะกร้าไม้ไผ่สานเล็กๆจากชาวบ้านนำมาขายนำไปต้มกินซึ่งปากบ่อค่ะก็จะเห็นป้ายเขียนระยะเวลาการต้มไข่เอาไว้ด้วยนะคะนี่เลยก็ต้มลงไปแบบนี้ สำหรับบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติป่าตึงนะคะได้ชื่อว่าเป็นบ่อน้ำพุร้อนเพื่อสุขภาพค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสามารถรักษาโรคผิวหนังแล้วก็โรคปวดต่างๆได้นะคะดังนั้นเนี่ยใครสนใจ อยากจะไปคลายความหนาวอยากจะไปรักษาอาการปวดเมื่อยต่างๆนี่นะคะไปกันได้เลยนะคะที่นี่เขาเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึง หกโมงเย็นนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ